ไปครับตื่นเช้ามาเราไปตักบาตรกัน ไปลูกไป อืม ใส่บาตรนะครับเนาะ <laughs> กล้วยไล่แมว อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับมื้อนี้ก็นี่ ไป ปูมาพอดีสองลูก กล้วยมา ปูมาแล้ว
อึ๊บนี่นี่
เอาไว้แม่กล้วยเอาไว้แม่กล้วยกล้วยมาละกล้วย ตามเป็นรถตัวใหญ่หัน เอาแม่กล้วย
อะยันจะโพธาคิอืม
เดี๋ยวถามแล้วนี่
เอาพร้อมกันเอาพร้อมกัน พร้อมกัน
ถึงแล้วเนี่ย
บอยเอาไหมบอย
มึงไปถอยเออมึงไปหาปะกล้วยเดี๋ยวปะกล้วยจัดการเดี๋ยวเด้อเอาเอา
เดี๋ยวมา ไปดื้อ
ดื้อแล้วยานเนี่ยขนาดนี้ยาจะเก่งตัวใหญ่ซื่อๆ เดี๋ยวปะกล้วยข้ามขามันจะหนาว
กล้วยรุ่นพี่ กล้วยมันรุ่นเล็ก ยะถาวาลิวาหาปูลาปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
ปะกล้วยเนาะ
จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา
อภิวาทนาสี
เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง โยมอัน ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยพระแน่ๆเลย
งานงานบุตร
งานเท่านี้
งานผัดครับ
เออ
ครับครับ
เออ แล้วเขียนรายชื่อมาให้
ครับครับครับ
ไปถวายเอง
ได้ครับ
วันที่สี่
ครับ ไป มื้อนี้นะครับ ท่านพระครูเพิ่นได้รับการตั้งสัญญาบัตรเพิ่นก็ เชิญชวนได้เป็นเจ้าภาพในการถวายจตุปัจจัย ในการฉลองสัญญาบัตรพัดยศในวันที่สี่มิถุนาครับ ก็อนุโมทนารับปากเพิ่นไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ เอาโอเคครับอนุโมทนานำกันเลยครับเด้อ